ใต้ตาดำ มีถุงใต้ตา นอนดึกหน้าโทรมคือเป็นหมีแพนด้า สูตรลดใต้ตาดำ ป้องกันใต้ตาดำ ดำแล้วก็รักษาได้ ให้ดูทุกคนไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์และรองพื้นเลย เห็นปะ เนี่ยพร้อมหน้าสดออกจากบ้านโดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องของใต้ตาดำใต้ตาคล้ำดูตาสดใสอย่างแน่นอน จบครบด้วยคลิปเดียวแบบธรรมชาติทำได้ด้วยตัวเอง บอกหมดทุกเทคนิคในคลิปนี้คลิปเดียว สวัสดีค่ะพบกับ CHERRYCHU Channel นะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องของถุงใต้ตาใต้ตาดำทุกอย่างที่เกี่ยวกับใต้ตา เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะตอนนี้เชอรี่นอนน้อยมาก ต้องตื่นทุกสามชั่วโมงมาให้นมลูก ต้องปั๊มนมต้องทำงาน คือมันมีหลายสิ่งในชีวิตมากเลย ก็เลยเป็นช่วงที่นอนน้อยที่สุด หรือก่อนหน้านี้มันนอนน้อยกว่านี้วะ คือแต่ก่อนอะนอนน้อยเรายังไหวใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเรา มันมีลูกเราด้วยอะฉันรู้สึกว่าทำไมง่วงตลอดเวลาทำไมเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ตามมาด้วยใต้ตาค่ะ ฉันไม่เคยมีโอกาสมีใต้ตาจริงๆจังๆในชีวิต แต่ช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ต้องป้องกันแล้ว และหาวิธีการลดใต้ตาดำมาสักพักเลยจนตอนนี้ก็คิดว่าใช้มาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ก็รู้สึกว่าเออมัน work มากๆกับตาเรานะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคน มีเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวต้องไปปั๊มนมต่อแล้ว มาเริ่มกันเลยทีนี้มีทั้งหมด สาม ข้อเท่านั้นที่ list มาให้กับทุกคน คือจริงๆต้องบอกว่าพยายามจะทำให้ช่องอะย่อยข้อมูลได้ง่ายที่สุด โดยทำเป็นแบบ bullet point มาให้กับทุกคนนะคะเชอรี่อยากจะจดใส่สมุดใส่ทุกอย่างนี่เห็นปะใส่สมุดมาให้กับตัวเอง เพื่อ remind ตัวเอง แชร์กับเพื่อนแล้วก็มาแชร์กับทุกๆคนนะคะ มาเริ่มกันเลย อันแรกเลยคือการบำรุงจากภายนอก อันเนี้ย work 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 ไม่รู้จะ work ยังไงแล้ว จนไปอ่านงานวิจัย support เลยว่า เฮ้ย มันช่วยได้จริง ก็คือการเอาน้ำแข็งมาถูหน้าในทุกๆเช้าเชลี่อะถูทุกเช้าเลยช่วงเนี้ย ถูทุกเช้ากับเย็นเลย ถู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 แล้วก็เอามาถูแบบตรงตาเลย อย่างนี้นะคะคลึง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 เขาบอกว่าไอ้น้ำแข็งเนี่ยเขามีงานวิจัย support เลยนะว่าการที่เอาน้ำแข็งมาถูหน้า มันมีส่วนช่วยในการทำให้ skin อะ healing เป็นการปลอบประโลมผิวและที่สำคัญคือเขาจะช่วยทำให้เส้นเลือดใต้ผิวหนังเราอะมันหดรัดตัว แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอักเสบบนผิวเรานั่นเอง ก็ตัวเนี้ยบอกเลยว่าช่วยได้มากๆจริงๆ ใช้น้ำแข็งถูหน้าและประคบใต้ดวงตารวมถึงดวงตาเนี่ยทุกๆเช้าจะดีมากๆ ก่อนนอนถ้ามีเวลาทำก็จะดีเลย อย่างที่สองคือ moisture การที่ผิวเราอะบริเวณตรงไหนมันคล้ำใช่ปะมันมีเหตุและปัจจัยของมัน แล้วก็มีตัวที่กระตุ้น เช่นพวกฮอร์โมนคอร์ติซอลไปทำให้ผิวตรงบริเวณนั้นอะมีความดำคล้ำเพราะว่าเกิดจากการที่เราเครียด เกิดจากการที่เรานอนน้อย อันนี้มันคือสามารถเกิดขึ้นได้เลย หรือว่าการที่เส้นเลือดหดรัดตัวหรือบวมเกินไปหรือฟูเกินไปอะไรเงี้ยมันทำให้แบบผิวเรามีการอักเสบได้พออักเสบมันก็จะเกิดการดำใช่ปะการที่ทำให้ผิวเราแข็งแรง มันก็จะเป็นเหมือนด่านหนึ่งด่านที่ทำให้ผิวเราอะแบบโดนอะไรนิดโดนอะไรหน่อยก็ไม่เกิดการอักเสบไม่เกิดการดำคล้ำและสิ่งที่ทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นได้ นั่นก็คือการทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นนั่นเอง ซึ่งก็จะตามมาด้วย moisture moisturizer ที่แบบโอ้โห เป็นการเติมน้ำให้ผิวได้ดีมากๆ ก็จะเป็นพวกกลุ่มไฮยาเซรามายคอลลาเจนแล้วก็ไนซินามายหรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะอ้ออีกตัวหนึ่งอย่างเช่นพวกโปรตีนใต้ผิวเราอะเติมเสริมโปรตีนใต้ผิวอันนั้นน่าจะดีมากเป็นตัวที่ทำแบบเหมือนเติมน้ำให้ผิวอะเออ แนะนำเลย ซึ่งตัวที่เชอรี่แนะนำนะคะ คือต้องบอกว่าตัวนี้มันค่อนข้างเหนียวเกินไปนิดนึง แล้วก็มีซิลิโคนด้วย ซึ่งถ้าใครแพ้ซิลิโคนฉันไม่แนะนำเลยนะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าจะมาแนะนำแบบ Skincare ที่เติมน้ำโดยเฉพาะแล้วกัน แต่ตัวที่แบบเฮ้ยรู้สึกเลยว่าผิวมันแบบ ฟูไปด้วยน้ำ ทาตอนกลางคืนแล้วจะดีมาก มันจะไม่เหนียวระหว่างวัน ก็คือจะเป็นของ Aqua Label Label นะคะ เนื้อเนี่ยมีน้ำหอมด้วยนะคะคือปกติฉันจะไม่ใช้อะไรที่แบบไม่ได้อยากใช้อะไรที่มันกวนผิวหน้าขนาดนั้น เพราะมันก็จะเป็นการกระตุ้นให้ผิวเรามีโอกาสเสี่ยงต่อการแพ้ได้ง่ายใช่ปะ แต่ว่า Aqua Label อะทุกคนดูเถอะ แล้วก็จะมีของอีกแบรนด์หนึ่งคือ U มั้ง วาย โอ ยู ที่เคยใช้คลิปที่ผ่านมาฉันจะเปลี่ยนแบบ Skincare ไปสักพักหนึ่งเนาะ แต่ว่าจะเป็นคนที่ถ้าใช้อะไร ก็จะมีตัวที่แบบใช้ตัวเนี้ยมา สี่ห้า ปีแล้ว ใช้ตัวนี้มา หก ปีแล้ว จะมีตัวที่ยืนพื้นอยู่ แต่ถ้าตัวที่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ คือแบบเอออยากลองอะนะคะ ก็จะเป็นของ Aqua Label ตัวนี้ใช้มาสองกระปุกแล้ว ซื้อที่ญี่ปุ่น แต่คิดว่า Matsumoto น่าจะมีแนะนำเลย ต่อมาก็จะเป็นครีมที่ทาใต้ดวงตา เอาจริงนะ แต่ก่อนอะได้มากี่อัน แทบจะไม่ใช้เลย เพราะรู้สึกว่าไม่จำเป็นอะก็ดูแลตัวเอง นอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็เป็นการแบบนวดนวดคึงๆ อันนี้ก็เพียงพอแล้วใช่ปะ แต่บอกเลยว่าตัวนี้มันจึ้งมากนี่ตัวนี้ทุกคนของ Eucerin by Erdolph นะคะ คือแบบเบสมากๆ คือเหมาะมากๆสำหรับคนที่ใต้ตาดำ ดำคล้ำเป็นพิเศษนะคะ ของ Eucerin นะตัวเนี้ย คือมันจะแบบนี้ มัน applicator มันจึ้งใจจริงๆ ฉันชอบมาก ให้ดู เนื้อมันจะเป็นแบบ เนื้อมันจะไม่ได้หนาเกินไป เห็นปะ เนื้อจะขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวทาให้ดู ปึ๊บ ฉันจะใช้ตัวเนี้ยตอนคืนก่อนนอนทุกวันจริงๆ เนี่ยเห็นปะ แต่แนะนำว่าใช้ตัว applicator ตัวนี้มันจะเย็นมาก มันจะเป็นเหมือนแบบ wound healing ไปเบาๆ มันเย็นเหมือนเป็นการเอาน้ำแข็งมาแบบ apply บนหน้า มาแบบถูๆๆบนหน้า เนี่ยทุกคนมันเย็นมากแล้วมันสบายมาก และที่สำคัญอะไรรู้ปะ ให้กดๆนิดนึง มันเหมือนเป็นการนวดใต้ดวงตา เห็นปะ อย่างเงี้ยคือเอาจริงนะ ใช้ตัวนี้ประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์แล้วนะ น่าจะได้ รู้สึกเลยว่าใต้ตาดูแบบสดใสมากขึ้นจริงๆทุกคน แล้วมันดูแบบชุ่มชื้น มันดูโอเคอะเห็นปะ คืออาทิตย์ที่แล้วอะเชอรี่แบบง่วงมากไม่ไหวตอนที่เพิ่งคลอดน้องใช่ปะ คือตาเป็นแบบตาเป็นเบ้าอะทุกคน คือมันไม่ได้นอนจริงๆอะเนี่ยอย่างเงี้ย ใช้ applicator ตรงนี้ คือเชอรี่บอกเลยว่ามันประมาณแบบไม่ถึงอาทิตย์จะรู้สึกว่าผิวตรงเนี้ยมันฟูมากขึ้น มันดูแบบชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วดูแบบตาสดใสมากขึ้น รู้สึกเลยว่าเออมันเป็นตัวที่ช่วยชีวิตเรามากๆ ตัวนี้เป็นของ Eucerin Thermidol Eye Serum ที่สำคัญมันจะมีสารสกัดของ Thermidol นะคะ คือเชอรี่จะเป็นคนที่อ่านสารสกัดทุกตัวจริงๆ เพราะตอนนี้ให้นมลูกใช่ไหม อะไรที่มันเอฟเฟกต์กับลูกห้ามใช้เลย ทุกคนไม่เชื่อต้องเชื่อ สองวันก่อนเชอรี่กินถั่วไปแบบไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็กิน whole grain อะกินแบบขนมปัง whole wheat อะลูกท้องเสีย คือเศร้ามากแล้วเขาร้องตลอดเลยจากที่เป็นคนแบบเลี้ยงง่ายมากๆไม่ร้องเลยอึพุ่งแบบกระจายมากทุกคน anyway เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าทำใจแล้วก็ต้องแบบเช็คทุกอย่างให้ดีจริงๆตัวนี้จะมี Thiamidol ด้วยแล้วก็จะมี licochalcone ซึ่งสองตัวนี้มันเป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาใต้ตาคล้ำได้ดีมากๆแล้วก็ช่วยพวกลดรอยดำคล้ำอะใต้ผิวตาเราแบบได้ดีสุดๆมันเป็นสารสกัดที่เชอรี่คิดว่าเออเหมาะกับการใช้สำหรับใต้ตามากๆตัวนี้ก็จะมีไฮยาแล้วก็โอลิโกเพปไทด์ซึ่งสองตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นใต้ผิวเราได้ดีมากๆเห็นปะถ้าอะไรที่เกิดขึ้นบนใบหน้าเราหรือผิวเรานะแนะนำเลยคือเติมความชุ่มชื้นเป็นหลักตัวนี้ไม่ต้องไปหาครีมไฮยาที่มาทาใต้ตาแต่ตัวนี้ก็คือจะมีทั้งหมดแล้วก็ตัวโอลิโกเพปไทด์มันก็จะช่วยเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างใต้ผิวเราบริเวณรอบผิวตาเนี่ยก็จะเป็นการบำรุงแบบล้ำลึกพิเศษก็แนะนำเลยว่าเป็นตัวนี้คือชอบมากๆแนะนำว่าให้ทุกคนไปพิสูจน์กันนะบอกเลยว่าจึ้งใจจริงๆอันนี้จะเป็นหน้าสดที่ใช้ติดแค่ขนตาแม่เหล็กเท่านั้นนะคะเห็นปะคือถามว่าใต้ตามันแบบมันยังมีนิดหน่อยไหมมันยังมีอยู่แน่นอนเพราะว่าคือใช้ใช้ชีวิตแทบจะไม่ได้นอนเลยแต่สุดท้าย มันก็ดูสดชื่นมันก็ดูสดใสต้องโชว์หน้าสดที่เหมือนกันนอนมาเต็มอิ่มแต่ทั้งที่แทบจะไม่ได้นอนเลยให้กับทุกคนดูนะคะว่าแบบเฮ้ยจริงๆภายนอกฉันดูสดใสแต่ข้างในเดี๋ยวฉันจัดการของฉันเอาเองวิธีแรกเรื่องของภายนอกไปเรียบร้อยแล้วต่อมาคือแก้เรื่องของนิสัยนี่คือข้อสองถ้าง่วงถ้าไม่ไหวจริงๆขอให้งีบอย่างเชอรี่อะตอนเช้าตื่นขึ้นมาต้องแบบปั๊มนมใช่ปะแล้วมันนอนไม่พออะบางทีก็จะนอนปั๊มแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆระหว่างวันให้งีบสิบนาทีเชื่อป้ามันมีงานวิจัย support ว่าการที่เรานอนงีบสิบนาทีมันเหมือนเป็น power nap ที่เฮ้ยเราหลับลึกอะเหมือนเราให้นอนแบบแย่ครบสิบชั่วโมงเทียบเท่ากับการปล่อยทุกอย่างแล้วงีบสิบนาทีอะมันเป็น power nap ที่ทรงพลังมากกว่าการนอนยาวๆแต่ไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้หาเวลางีบแบบ power nap สิบนาทีห้ามคิดถึงเรื่องอะไรเลยแล้วแบบจะจ่อเรื่องของการนอน บล็อกไปเลยนะคะจริงๆมันช่วยมากๆแล้วมันก็จะช่วยทุกอย่างภายในของเราฉันบอกเลยว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่สู้กับการพยายามดูแลตัวเองด้วยเรื่องของการนอนอันนี้สำคัญมากๆแล้วก็เรื่องของการทานนิสัยอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการขยี้ตาฉันเป็นเด็กที่แบบโดนตีมือตั้งแต่เด็กเรื่องของการขยี้ตาคือชอบขยี้ตาซึ่งมันจะเป็นตัวที่ทำให้เส้นเลือดใต้ตาแตกได้เช่นกันแล้วก็จะมีโอกาสทำให้ใต้ตาเราดำคล้ำเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้พยายามไม่ขยี้ตานะคะถ้าแบบคันๆตาใช่ปะล้างน้ำจบมันก็เป็นการล้างสิ่งสกปรกในตาเราแต่ว่าไม่เป็นการแบบพยายามขยี้ขยี้มันออกต่อมาวิธีที่สามก็คือเป็นการบำรุงจากภายในนี่สำคัญมากๆภายในเนี่ยคือการแบบ consuming อะไรบางอย่างเข้าไปใช่ปะสำคัญมากๆคือเรื่องของการทานอะไรดีๆแล้วก็การดื่มน้ำให้เพียงพอการดื่มน้ำให้เพียงพอฉันแนะนำเลยว่าฉันจะมีขวดน้ำลิตรแบบนี้ค่ะอยู่ที่ออฟฟิศแต่ถ้าที่บ้านก็คือเป็นขวดแบบนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรสองขวดต่อวันเพียงพอมากๆแล้วก็จะเป็นตัวที่แบบคลีนร่างกายทำให้ร่างกายแบบสดใสสดชื่นรู้สึกมีความชุ่มชื้นพอมีความชุ่มชื้นมันก็จะไปเติมเรื่องของใต้ตาเราเช่นกันแนะนำเลยนะคะนอนให้เพียงพอถ้านอนไม่เพียงพอแบบระยะเวลาติดต่อกันแปดชั่วโมงไม่เป็นไรนะให้งีบระหว่างวันได้อารมณ์เช่นกันเนี้ยแบบ บอกเลยว่าพออารมณ์ไม่ดีใช่ปะร่างกายมันหลั่งคอร์ติซอลนะเว้ยจริงๆพอมันหลั่งออกมาเท่านั้นแหละทุกอย่างในร่างกายเราดูคล้ำไปหมดเลยก็พยายาม control อารมณ์ถ้ารู้ว่าตัวเองอารมณ์เสียใช่ปะไปนอนไปแบบไปพักผ่อนไปเลิกคุยกับคนอื่นแล้วก็อยู่กับตัวเองพอรู้ว่าตัวเองอารมณ์ดีค่อยออกมาเจอคนแล้วก็เรื่องของอาหารเสริมอาหารเสริมก็ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเชอรี่กินแค่ เชอรี่กินแค่นี้จริงๆอาหารเสริมคือเรื่องเกี่ยวกับผิวเชอรี่กินแค่นี้จริงๆอ้อมีอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของตัวส้มเลือดโหทุกคนถ้าเรื่องของรอยดำความคล้ำและต่างๆนานาที่เป็นจุดด่างดำฝ้ากระนะเชอรี่แนะนำเลยคือส้มเลือดตัวนี้เป็นแบบที่สุดมันเป็นตัวที่ดูแลระดับ ดี เอ็น เอ ของผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยเรื่องของความฟูความ bright ของผิวได้ดีมากๆซึ่งใต้ตาก็ช่วยได้เช่นกันตัวนี้เป็นสารสกัดจากโรคส้มสีเลือดนะคะเป็นวิตามิน drip ผิวที่แบบเลิศมากๆและตัวนี้เป็นคอลลาเจนตัวนี้ทำให้ผิวแข็งแรงโครงสร้างใต้ผิวแข็งแรงผิวชุ่มชื้นผิวอิ่มฟูผิว glow ใสตัวนี้ช่วยเรื่องของการ boost วิตามินซีใต้ผิวแล้วก็ไลโคปีนเข้มข้นช่วยทำให้ผิวแบบขาวดูอมชมพูดูเลือดฝาดแล้วเป็นการ boost ให้อาหารเสริมต่างๆเนี่ยอยู่ในกระแสเลือดได้ดีและยาวนานมากขึ้น effective มากขึ้นแล้วสุดท้ายคือตัวนี้รอยดำทุกอย่างเกี่ยวกับความดำวิตามิน drip ผิวตัวนี้จากส้มสีเลือดนะคะแนะนำทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคที่เชอรี่รวบรวมมาให้หมดทุกอย่างอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวสำหรับคนที่นอนน้อยไม่มีเวลาดูแลตัวเองหรือว่าใต้ตาคล้ำหนักมากดูเป็นแบบหมีแพนด้าให้ดูทุกคนไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์และรองพื้นเลยเห็นปะ เนี่ยบนหน้าก็คือไม่ได้ทาอะไรทั้งสิ้นนี่เพราะฉะนั้นพร้อมหน้าสดออกจากบ้านโดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องของใต้ตาดำใต้ตาคล้ำดูตาสดใสอย่างแน่นอนเอาเทคนิคนี้มาฝากให้กับทุกๆคนต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เชอรี่เรียนรู้ไวมากเกี่ยวกับการดูแลตัวเองเพราะว่ามีมนุษย์อีกหนึ่งคนที่เชอรี่ต้องดูแลนะคะก็คือน้องพรีมาเป็นลูกสาวเชอรี่เองเพิ่งคลอดได้ประมาณสองอาทิตย์แม่เองก็พยายามฟื้นตัวร่างกายพยายามสดใสไว้อยู่กับลูกแล้วก็พยายามเล่นกับลูกพยายามมีเวลาให้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ถึงเราจะต้องทำงานไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเชอรี่ก็ต้องไปปั๊มนมแล้วแล้วก็ต้องไปนั่งทำงานเพราะเดี๋ยวจะมีประชุมตอนบ่ายสองแล้วนะคะอีกหกนาทีเท่านั้น <laughs> ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเรื่องของการดูแลตัวเองทั้งภายนอกและภายในเรื่องนี้สำคัญมากๆเราอยากจะอยู่กับคนที่ดูแลตัวเองดูสะอาดตาตัวหอมผิวดีลุคภายนอกแล้วเขาแบบดูไม่สกปรกอะกับภายในเขาก็ต้องมีทัศนคติที่ดีด้วยเป็นคน thankful เป็นคนที่แบบพร้อม support ซึ่งกันและกันซึ่งต้องบอกว่าในชีวิตตอนนี้เชอรี่อะพยายามจะดูแลคนที่มีอยู่ในชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้นี่ก็เป็น goal ของปีนี้เลยทั้งดูแลตัวเองภายนอกแล้วก็ดูแลตัวเองภายในคือ growth ทำไงก็ได้ให้มันแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนบีบมือเราจะโตไปด้วยกันแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย